543ครับอาจารย์พูดเลย
ครับผมสวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเลขพลิกชีวิต
ทีมงาน
ก็เป็นทางแฟนเพจเนาะก็ไลฟ์นะครับเลขพลิกชีวิตไลฟ์ วันนี้ รายการก็ง่ายๆเนาะแต่ก็อยู่ที่ว่าทีมงานมีอะไรจะนำเสนอทีมงานวันนี้มีอะไรครับ
มีเรื่องคน
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเรื่องอะไรบ้างครับ
มีเรื่องคนบ้าครับอาจารย์คนบ้าจังหวัดสระบุรี
เสียงไม่รู้ว่าเสียงไมค์เข้าไหมเนาะ
อาจารย์อยากรู้ไหมครับ เข้าครับ
หมายถึงว่ามีเรื่องคนบ้า
ใช่เรื่องเกี่ยวกับคนบ้าเกี่ยวกับธุรกิจของคนบ้า
ธุรกิจของคนบ้า
อ่าแต่
ฟังชื่อแล้วน่าสนใจ
มันมากแต่เบอร์โทรเขาอ่ะน่าสนใจมากอยากให้อาจารย์ได้แบบเฮ้ยมันชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นจริงไหมเออ
โอเคคนที่เข้ามาอาจจะงงๆนะครับคือผมกับทีมงานตกลงกันว่าเราจะมีโจทย์สนุกสนุกสดๆซึ่งเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขรอบตัวในชีวิตนี่แหละก็โจทย์ก็มีอยู่ว่าอยากอ่านเบอร์คนเก่ง
อ่าครับ
อยากอ่านชีวิต จากตัวเลข แน่นอนเราเป็นรายการตัวเลขเนาะ
อืม
นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยเพราะว่าไม่แชร์ไม่กดไลค์มันก็ไม่มีคนเห็นเนาะคอนเทนต์ดีๆก็จะหายไปนะครับเดี๋ยวจะหมดกำลังใจไม่อยากทำในพุธต่อๆกันนะครับเอาละที่จะให้ดูคือเป็นคลิปวิดีโอใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ก่อนครับเขาบอกว่าอาจารย์เปลี่ยนเบอร์ได้ที่ไหนครับ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะ
เปลี่ยนเบอร์ได้ที่ไหน
เออ
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนนะครับ
เอามาก่อนเลยโอเคครับโอเคคลิปครับนี่ครับอันนี้ครับอาจารย์ดูคลิปเลยครับว่าดูว่าเขาธุรกิจเขาไม่มันดีจังเลยชีวิตเขาทำไมมัน
เอางานมาให้ดูหน่อยโอเค โอเค
ครับประมาณนั้นครับรบกวนอาจารย์นะครับ
โอเคงั้นผมเปิดเลยนะครับเพราะว่าดูพร้อมกันแล้วก็เห็น คนคนนี้ว่าคนคนนี้คือคนเก่งเนาะที่เราอยากจะอ่านเลขเขาเป็นยังไงเอาละกด start เลย
เตาคนบ้า น้ำมัน1 ลิตรมันอยู่ได้3 ชั่วโมง ดูความแรงของไฟใช้น้ำมันเครื่องเก่า น้ำมันพืชเก่า สวัสดีครับ ผมบอสชัย ไลท์ฟาร์มนะครับ สิงห์บุรีเมืองคนกล้า ผมคนบ้าเมืองสิงห์นะครับ ผมยังไม่บ้านะ
อ๋อพี่ก็ใช้ชื่อนี้
จริงความจริงยังไม่บ้านะแต่คนอื่นเขาจะมองว่าเฮ้ย
อาจารย์รู้จักไหมครับ
รู้จักจากคลิปนี่แหละ
มึงทำไมเรียนจบเยอะจังทำไมมึงเรียนต้องหลายใบทำไมเจ้าโปรเจกต์คิดนู่นคิดนี่ทั้งวัน เขาก็เลยเรียกว่าเราอะไอ้บ้าคนบ้า ปี 54 นี่น้ำท่วมหนักผมนี่เจ๊งยับเยิน เหลือเงินไม่กี่บาทก็เอาเงินไปซื้อไฟกระพริบมา 3 ชุดซื้อมาจากคลองถม 3 ชุด
อย่างนี้น่าสนใจนะครับ เขามีการเจ๊งหนึ่งรอบ
เอามาโพสต์ขายชุดละ 80 ได้กำไรชุดละ 20 แล้วขายดีมาก ตอนแรกๆก็เป็นลัง 2 ลัง เริ่มเป็น 10 ลัง เริ่มบินไปต่างประเทศเพื่อไปหาสินค้าเอง เริ่มจดทะเบียนบริษัทน่าจะปี 57 ได้ บริษัทไลฟ์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟตกแต่ง เราก็ตุนของเต็มโกดังเลย มันไม่เป็นอย่างที่คิดโควิดปุ๊บพอโดนปุ๊บโห20 กว่าล้าน ยับเยิน
อย่างนี้เขามีวิกฤตชีวิตรอบสองนะครับ
ร้องไห้น้ำตาไหลเกือบทุกวันนะครับ
วิกฤตชีวิตรอบสอง
เราก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่มาซื้อที่ดินได้3 ปีแล้วก็เพิ่งเริ่มถม
แต่ดูเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือ
ก็เลยเกิดอาณาจักรไลฟ์ฟาร์มใหม่เกิดขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็เลยเกิดความเป็นมาของเตายัน
เขาเรียกว่าฝันแล้วก็กล้าทำ อุปกรณ์นี้ไม่เคยเห็นนะ
ตอนนั้นเราทำต้มไก่นี่แหละแล้วรู้สึกว่าเรามีน้ำมันเครื่องเหลือเยอะน้ำมันพืชที่เราทิ้งแล้วเนี่ยที่เราทอดปลาทอดอะไรเนี่ยมันเหลือทิ้งแล้วเราเรียนจบด้านพลังงานมาเราก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมามีประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้ไงก็เลยมานั่งคิดลองจุดลองอะไรดู
อย่างนี้ก็ตรงนะครับก็คือเราตั้งใจจะอ่านเบอร์คนเก่งนะผมว่าอย่างเงี้ยคนเก่งเลย
ก็มันได้จริงก็เลยเกิดมาเป็นเตา คือแก๊สทุกวันนี้มันถังหนึ่ง490 480 น้ำมัน1 ลิตรมันจะอยู่ได้3 ชั่วโมงผลิตขายซะเลยก็เลยมาเป็นตัวแรกเลยตัวเล็ก 2280 เหมาะกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลาบเลยที่ใช้แก๊สเยอะๆแก๊สทั้งวันใช้พวกเนี่ยไปตุ๋นขาหมูตุ๋นเนื้อเปื่อยนึ่งข้าวเหนียวแล้วตอนนี้มีทางภาคเหนือเนี่ยพวกวิสาหกิจชุมชนเอาไปทอดกล้วยทอดแคบหมูต้มเหล้าทางสมุทรสงครามเนี่ยเอาไปต้มปลาทูแต่จริงๆตอนนี้เราเน้นก็เรื่องเกี่ยวกับทำให้กับร้านอาหารเพราะตอนนี้
ดูไปดูมาก็หิว
200 คนดูแล้วครับอาจารย์
ยอดสั่งซื้อเยอะมากวันหนึ่งเกิน 100 ตัว
300 คนดูแล้วครับตอนนี้คนดูเริ่มเข้ามาแล้วครับ
แหม <laughs>
หลักการทำงานของเขานะครับเราจะมี blower คือพัดลมนะเราก็จะมีไส้เตา
ขอบคุณที่เข้ามานะครับ
ครับเราจะใช้ พัดลมดันอากาศดันออกซิเจนเข้าไปเข้าสู่เสื้อเตาและไส้เตาไส้เตาเราจะมีเจาะรูสูตรคือทำยังไงให้ไฟออกมาเป็นสีฟ้า
YouTube 200 ครับ
เหมือนเตาแก๊สและประหยัดพลังงานเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นว่าเปลวไฟจะเป็นสีฟ้า
Facebook 250 แล้วครับอาจารย์ YouTube เริ่มขึ้นมาแล้วครับ
สาธุ
เหมือนเตาแก๊ส แรงน้ำมันเนี่ยปกติน้ำมันพืชเนี่ยมันก็ติดไฟแต่มันติดไฟไม่แรงเราก็เลยต้องดันอากาศออกซิเจนเข้าไปเราไม่ได้เผาน้ำมันเราเผาไอน้ำมันมันจะเกิดไฟแรงขึ้นตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 3-4 แบบเนี่ย
น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นของที่เหลือทิ้งเนาะ
เป็นเตาเล็กนะครับอันนี้จะเป็นเตาเหมาะที่เหมาะกับร้านลาบ
แล้วมาใช้เกิดพลังงานที่ประหยัดด้วย
ร้านอาหารนะร้านก๋วยเตี๋ยวจริงใช้แค่นี้ก็พอเอาแค่อุ่นเนี่ยนึ่งข้าวเหนียว
ดูไปดูมาเนี่ย
ตุ๋นเนื้อเปื่อยเนื้ออะไรเนี่ยใช้เตานี้ได้เลย
อยากรู้ว่าเขาใช้เบอร์อะไรเดี๋ยวเราจะมีช่วงที่เราอ่านตัวเลข
2280อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่เพราะว่าหม้อเขาจะใหญ่ดูความใหญ่ของหม้อดูฝาดูความแรงของไฟใช้น้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันพืชเก่าอันนี้แบบไม่มีบังลมอันนี้ต่อไปจะเป็นแบบมีบังลมหลักการทำงานเหมือนกัน
ก็ ขอบคุณทีมงานนะครับที่ช่วยคิดกัน create ที่จะต่อยอดสิ่งนี้เพราะว่า
แต่แค่รูปทรงไม่เหมือนกันอันนี้จะมีบังลมให้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาต้องการตั้งเลยเอาหม้อตั้ง
มันเป็นคลิปที่ดีเป็นข้อมูลที่ดีแล้วก็มาต่อยอดในเรื่องของ
นะครับอีกแบบนึงก็เป็นแบบ
อ่านตัวเลขอ่านชีวิตของคนเก่ง
ขาสูง มีบังลม ขั้นตอนแรกก็ได้เตาไปก็เทน้ำมันใส่ตรงถังน้ำมันตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะใช้ทิชชู่จุดก๊อกเนี้ยเอาไว้เปิดปิดน้ำมันน้ำมันจะอยู่ในนี้เราจะเปิดปิดให้น้ำมันไหลเข้าไปในเสื้อเตาตรงนี้อันนี้ก็คือเปิด
ดูแล้วน่าทึ่งนะครับน่าทึ่งมากๆ
น้ำมันแต่อย่าเปิดแรงนะครับเปิดแค่นิดเดียวเพราะมันประหยัดพลังงานมันประหยัดน้ำมันมากนะเปิดนิดเดียวพอให้มันแบบหยดเหมือนหยดน้ำอ่ะติ๊กติ๊กติ๊กเงี้ยอันนี้คือตัวพัดลมนะครับเราใส่เข้าไปในท่อพัดลม วิธีการจุดเราจะใช้ทิชชู่นะครับในตัวล่อไฟเนาะ
คือทุกบ้านยังไงก็ต้องมีน้ำมันเก่าเนาะ
ก็คือเราทิชชู่วางไปเลย แล้วจุดเลยแล้วก็
น้ำมันเก่าเขาก็บอกว่าน้ำมันเครื่องก็ได้
เริ่มเปิดพัดลม เหมือนก่อไฟเตาถ่านนะครับคือมันสามารถปรับได้นะว่าความแรงบางทีบางคนเขาอยากได้แรงๆก็แบบก็เปิดน้ำมันแรงๆไง
น้ำมันทอดก็ได้ที่ใช้แล้ว
สำหรับผู้ที่สนใจที่จะสั่งนะครับเราก็จะมีเพจนะเพจชื่อว่าเพจบอสชัยไลท์ฟาร์มสิงห์บุรีเมืองคนกล้าผมคนบ้าเมืองสิงห์ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นและสินค้ารับประกันของถ้าเอาไปใช้ไม่ได้คืนเงินเต็มจำนวน
นี่ผมอยากเห็นนี่แหละ เห็นไหมครับ บอสชัยคนนี้ เบอร์มือถือ นะครับเป็นเลขนี้ โดยบุคลิกตัวเลขอ่ะใช่เลยว่าคนนี้แบบนี้
ถ้าพี่บอกว่าไม่ดีไม่ชอบผมคืนได้เลยเพราะเราขายของเรามั่นใจว่าเราทำของดีของที่มีประโยชน์ต่อสังคม
จะถามทีมงานนี่ครับว่าอันนี้ทีมงานได้เช็คแล้วใช่ไหมว่าเป็นเลขของเขา
ยินดีต้อนรับนะครับถ้าอยากมาดูเตาอยากมาดูคนบ้าอยากมาดูของจริง
เช็คแล้วครับว่าโทรมาแล้ว อ่าฮะของ
อยู่ที่
โอเคพี่เขา
พี่เจ้าของ
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีติดถนนเอเชียกม
รู้ว่าเราทำคลิปเนาะ ก็ขอให้พี่เขาขายดีครับอยู่
108 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพใครๆเขาก็ว่าเราบ้านะ
สิงห์บุรีนะครับแต่ติดต่อทาง Facebook ส่งของทั่วประเทศ
แต่ก่อนเราก็ไม่เคยคิดว่าเราบ้าแต่ทุกวันนี้เรายอมรับไปแล้วกูนี่แหละบ้าการที่เราบ้าแล้วเราทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับช่วยเหลือสังคม ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดใครจะคิดว่าเราบ้าก็ช่างเขาผมใช้คำว่าช่างแม่งตลอดเวลาแล้ว
ยอดเยี่ยม
เราบ้าในสิ่งที่เรามีความสุขทุกวันนี้เรามีความสุข
มันมีประโยคเด็ดมีสตอรี่อยู่ในตัวเลขแล้วก็สิ่งที่เขาพูดด้วย ก็ขอบคุณนะครับ ทั้งคลิปอันนี้ของชี้ช่องรวยนะครับและตัวบุคคลนี้ที่เราจะอ่านเบอร์เนี่ยเบอร์คนเก่งคนนี้นะครับก็ตอนต้นคลิปเขาบอกคนบ้าเมืองสิงห์เนาะ แต่ตอนจบเขาพูดว่าไงครับถ้าเราบ้าแล้วบ้าทำในสิ่งที่ดี ในคำว่า บ้าทำสิ่งที่ดีเนี่ยในเบอร์มือถือเขาบ่งบอกนะครับอย่างเบอร์ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น ก็บอกเลขทั้งหมดได้เนาะเพราะในคลิปก็โชว์ละคือเป็นธุรกิจใครอยากติดต่อ สนใจเข้าไปซื้อสินค้าของพี่เขาหรือจะโทรไปชื่นชมก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าดูแล้วแกเป็นคนลุยๆเป็นคนคิดเร็วทำเร็วว่องไว เบอร์มือถือเนี่ยทวนนะครับขึ้นมาไม่รู้ทีมงานจะขึ้นในไลฟ์สดได้ไหมเนาะ
ขึ้นได้ครับขึ้นได้ครับ
ก็คือขึ้นนะครับขึ้นมาเลยว่าเป็น ตัวเลขขึ้นทั้งหมดนะครับแต่ก็บอกพิมพ์ชื่อนะครับว่าคุณบอสชัยเนาะ ไลฟ์ฟาร์มนะครับ เบอร์จะเป็น 091 748 4956 นะครับแน่นอนละเบอร์มือถือเราไม่นับ3ตัวแรกเนาะ091 ตัดทิ้ง แต่ตัวเลขที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเขาคืออะไรครับ7448นะครับแล้วก็49แล้วก็95แล้วก็56ถอดรหัสชีวิตออกมาเนี่ยมันมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เขาเล่า ว่านักสู้คนนี้ลูกผู้ชายคนนี้คุณบอสชัยเนี่ย ทำอะไรเจออะไรมา มันมีตัวเลขที่บ่งบอกอย่างเช่นชีวิตที่ขึ้นลงขึ้นสุดต่ำสุด ขึ้นสุดลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยความไม่แน่นอนเนี่ย ก็คือตัวเลขที่เป็นสีแดงนะครับถ้าทีมงานขึ้นได้เนาะขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยขึ้นไปเลยว่าตารางตัวเลขซึ่งอยู่ในหนังสือ decoder นะครับหรือจะเข้ามาในฉากก็ได้นะครับ อันเนี้ยตารางตัวเลขเนี้ยนะครับ ตัวเลขอะไรก็ตามที่เป็นสีแดงก็คือตัวเลขที่ไม่ดี แต่ไม่ดีแล้วมันจะแม่นตรงไม่ตรงเนี่ยต้องดูความหมายว่าไม่ดีของ เบอร์ของท่านเนี้ยที่เป็นคนเก่งเนี่ยเราจะอ่านออกมาเนี่ยไม่ดีอย่างไรนะครับตัวเลขที่ไม่ดีที่ดูเห็นชัดเลยนะครับคือ48 48 หรือ 84 เขามีทั้ง2ตัว ฉะนั้นเมื่อมี 4884 เบิ้ล2ครั้งอิทธิพลจะรุนแรง แล้วเลขนี้เป็นแรงที่เกี่ยวข้องกับทำคุณคนไม่ขึ้นหรือการถูกโกง ฉะนั้นโอกาสผิดพลาดเชื่อใจคนหรือวางหลักผิดตัดสินใจพลาดมีโอกาสสูง แต่เลขนี้เป็นคนหัวไวคิดเร็วทำเร็วล้มปุ๊บลุกปั๊บ ปรับเปลี่ยนแก้ไขประยุกต์เก่งพัฒนาไวนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยเป็นเลขวิบากกรรมถ้า 4884 นะครับ ให้ระวังเรื่องเอกสารคดีความไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นมีเรื่องที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีฟ้องกันหรือยังนะครับแต่เอาเป็นว่ามันออกจะออกทรงนี้เนาะทีนี้อ่ะเก็บข้อมูลนี้หน่อยมันหนักอันนี้เบากว่านะครับ
อาจารย์
ครับครับผม
มันสีแดงคืออะไรมันแดงๆแสดงไม่ดีใช่ไหมสีแดงเนี่ย
แน่นอนล่ะตามตารางนี้ครับใครซื้อหนังสือ decoder นะครับถอดรหัสตารางตัวเลขสร้างแรงดึงดูดความสำเร็จซึ่งเป็นเล่ม master เนี่ย บอกอยู่แล้วในหนังสือว่าอะไรที่แดงไม่เอาในเบอร์มือถือแต่ตอนนี้เบอร์ของเจ้าของเรื่องเนี่ยคุณบอสชัยเนี่ย มีเลขแดงผสมเลขที่เป็นสีเขียว แต่ที่น่าสนใจคือในเรื่องที่เขาพูดเมื่อกี้เขาบอกว่า ปี น่าจะปี54แล้วมั้งนะครับที่เขาบอกว่าน้ำท่วมแล้วเขาหมดตัวไปรอบหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่รู้เขาทำอะไร ตัวเลขที่มันพาให้จนพาให้เจอปัญหาหนักๆก็คือ 4884 แล้วก็มาเจ๊งรอบ2ช่วงโควิดหลังจากที่ ล้มไปแล้วแล้วก็มาค้าตัววัสดุที่เป็นหลอดไฟเนาะ กำไรดีวิ่งพัฒนาเร็วก็ตามความคิดเขาเป็นคนหัวไวนะครับล้มปุ๊บลุกปั๊บแก้ปัญหาคิดแปลกแบกแนวขึ้นมาปั๊บ ก็มาล้มอีกระลอกหนึ่งเพราะว่าช่วงโควิดเงินเจ๊งไป20กว่าล้านแต่ตอนนี้เขากลับมาตั้งหลักได้ในเรื่องของที่เราได้เห็นในคลิปสร้างนวัตกรรมก็คือเตานะครับแกเรียกว่าเตาคนบ้าเลยเนาะ คิดโดยคนบ้าเมืองสิงห์นะครับ ต้องบอกว่าผมเห็นเลขขยันโคตรขยันเลยนะครับก็คือ74ในตารางเนี่ยจะออกเป็นสีส้มสีเหลือง ตัวนี้จะหมายถึงว่าแรงงานหรือนักกีฬาใช้แล้วดีเพราะขยันขยันขยัน นอนน้อยพักผ่อนน้อยทำงานหนักทีนี้พอมี4884มี74นะครับ7484ของเขาเนี่ยเขาเป็นคนคิดไม่หยุด สมองนอนก็ยังคิดอยู่ คิดนู่นคิดนี่ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ต่อให้แกทำเรื่องนี้แกบอกว่าแกบอกมี3แบบใช่ไหมมีเตา3ชนิดผมเชื่อว่าผ่านไปปีหนึ่งนะเพิ่มมาเป็น5เตา เพราะเขาเป็นคนคิดประยุกต์ตลอดนะครับ ทีนี้คิดพลิกแพลงต้องมีเลขปัญญาเบอร์เขาจะลงท้ายได้เลยครับ4956ตัวเลขปัญญาก็คือ ตัวเลข4956ก็คือตัวเลข95และก็56นะครับถ้าเราดูในตารางเนี่ยจะเป็นสีเขียวก็คือมี95มี56เป็นเลขดีฉะนั้นเบอร์เขามีเลขเสียและก็มีเลขดีชีวิตมันก็ไม่ได้แย่ซะทั้งหมด แต่ถ้าไม่มีเลขเสียเลยจะสบายกว่านี้เพราะว่า ถ้ามีโอกาสล้มก็จะล้มเบาจะไม่เจ็บหนักขนาดนี้นะครับเพราะพลังงานที่ไม่ดีอ่ะมันจะทำให้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ อ่ะตัวเลขปัญญา95หมายถึงนักปราชญ์มีความคิดเกี่ยวกับธรรมะ มีความคิดเป็นผู้ให้ มีแนวคิดเป็นที่ปรึกษามีแนวคิดที่จะวางแผนพัฒนาวิจัยนะครับพอ95คือนักปราชญ์ การใช้ปัญญาแล้วก็ ความที่ ไม่ได้มองแค่ตัววัตถุมองเรื่องจิตใจด้วย ทีนี้56ก็คือ ความคิดที่จะพัฒนาแก้ไขหรือรักสบายหรือต้องการที่จะทำอะไรที่มันเจ๋งๆออกมาคูลๆนะครับฉะนั้นเบอร์มือถือเขาเนี่ยสังเกตนะครับขยันก็มีโดนโกงก็มี หัวไวก็มีกล้าคิดกล้าทำ4 4 9ก็แทนมีไหวพริบปฏิภาณนะครับ แล้วก็เลขเกี่ยวกับธรรมะ ก็มีสติปัญญาฉะนั้นเขาก็จะวิจัยค้นคว้าเก็บข้อมูล ถ้าได้ยินประโยคหนึ่งในคลิปผมน่าจะจำไม่ผิดเนาะ ทุกคนที่ฟังอยู่ก็ลองตอบมาได้นะครับว่าผมพูดตรงไม่ตรงเขามีพูดว่าเขาปริญญาเนี่ยหลายใบเขาชอบเรียน แสดงว่า เป็นคนเจ้าปัญญาตัวจริงเลยนะ เจ้าปัญญาตัวจริงนะครับ เบอร์ก็มีเลขเงินอยู่ก็ลงท้าย56แต่ตัวเงินเนี่ย มันยังน้อยแต่ตัวแก้ปัญหาเก่งกับตัวรับวิบากกรรมมาผสมเยอะ ฉะนั้นทั้งขยันทั้งขึ้นลงสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดมีการล้ม จะผิดพลาดนะครับแล้วก็มีเลขปัญญาแล้วก็มีเลขเกี่ยวกับธรรมะตอนจบเขาได้พูดว่าเขาคิดว่าสิ่งดีๆเขาคิดต่อให้มันบ้าแต่บ้าดีเพื่อสังคมเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย บ้าไปเถอะฉะนั้นมันเป็นตัวตนบ่งบอกว่าคิดในเรื่องของการเป็นผู้ให้ด้วยไม่ได้คิดแต่ว่า เอาแต่ได้นะครับฉะนั้นชีวิตเขาเนี่ยในตัวเลขเนี่ยสอดคล้องหลายลีลา นะครับผมก็เชื่อว่าถ้าทีมงานโทรไปต้องเป็นเบอร์ของคนคนนี้แหละ เพราะว่ามันทรงใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาเล่าสิ่งที่เขาเจอ นี่แหละคือ การถอดรหัสอ่าน คนนะครับจากตัวเลขและครั้งนี้ตั้งใจมากๆก็คือ อ่านชีวิตอ่านเบอร์อ่านตัวเลขคนเก่งนะครับขอบคุณคลิปนี้แล้วก็คุณบอสชัยด้วยนะครับถ้าชอบตบมือถ้าชอบ กดไลค์นะครับ
เย้
เอาละ
400 คนดูครับ 400คนดูแล้ว
นี่คือความรู้ เป็นความรู้ดีๆนะครับที่มาฝากกันโดยการคิดใหม่ทำใหม่เนาะ เพราะว่าเราก็ต้องหาวิธีที่มันสนุกท้าทายทั้งตัวผมด้วยทั้งทีมงานด้วยแล้วก็สร้างสรรค์ไปด้วยนะครับแล้วคนที่ชอบมารู้เห็นเรื่องตัวเลขเนี่ยก็มากองรวมกันอยู่ทุกวันพุธตอน 1 ทุ่มอยู่แล้วก็เลยเกิดรายการนี้ขึ้นนะครับ เอาละมีคำถามอะไรครับ
เขาบอกว่าเลขศูนย์อาจารย์แสดงว่าเขาไม่มีป่วยเลยใช่ไหมไม่มีศูนย์ในเลขอ่ะไม่มีเลขศูนย์ในเลข
คือในเบอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตีความว่าการมีศูนย์หรือไม่ศูนย์จะป่วยไม่ป่วยแค่ว่าโอกาสในการป่วยจะเพิ่มขึ้นถ้ามีเลขศูนย์ตัว091ไม่นับนะ7ตัวท้ายเนี่ยถ้ามีศูนย์นะก็คือกระตุ้นโรคมะเร็ง นะครับโรคภัยไข้เจ็บ แต่เขามีเลขเสียสีแดงเห็นไหมครับ4884ไม่รู้ประวัติถ้าเราถามบอสชัยบอกเคยผ่าตัดไหม อาจจะแทนผ่าตัดแต่มั่นใจว่าถ้าเคยมีการ มีปัญหาเรื่องธุรกิจน่าจะมีเรื่องคดีความ เคยเจอคดีความแน่นอน และถ้ายังใช้เลขนี้อยู่เรื่องคดีความก็ยังคงดำเนินอยู่ ถ้าเลี่ยงได้เรารู้เรื่องตัวเลขเราก็เหมือนเลี่ยงกรรมเนาะเลี่ยงกรรมไม่ดีไปสู่กรรมดีก็เปลี่ยนเลขครับ
อืม ครับขอบคุณครับอาจา
นะครับใครอยากอุดหนุนก็ไปอุดหนุนนะครับบอสชัยน่ารักมากนะครับ
รย์ อยู่จังหวัดอะไรนะครับจังหวัดอะไร
สิงห์บุรีคนบ้าเมืองสิงห์นะ
สิงห์บุรี บ้านสิงห์นะฮะ
ขอบคุณมากๆเลยครับคนที่เข้ามาดูชอบใช่ไหมชอบกดแชร์แชร์ไป ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะบอกให้ทีมงานช่วยทำแบบว่า ตัดเป็นคลิปสั้นออกมาด้วยนะครับเพราะว่าผมว่าเขาว้าวอยู่ นะครับมันไม่ได้จะจบแค่ไลฟ์เนาะ ดีมากๆ
หมดแล้วหมดเลย เหลือแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้น กับหนังสือที่ควรมีไว้ครอบครองกับหนังสือ Decoder Plus ของอาจารย์นิติกิจกิติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พลังตัวเลขหนึ่งใน best seller ของร้านในอินทุกสาขา เพิ่มเนื้อหาใหม่ให้ปังไปอีกเกี่ยวกับบทสวดมนต์บทกรวดน้ำเลขพลิกชีวิต และบวงสรวงพลิกชีวิต ความพิเศษของเลขยันต์พลังตัวเลข 4289 6395 ผ่านพิธีกรรมเสาห้าที่ทำให้ผู้ที่นำไปใช้เกิดโชคลาภสมปรารถนา เพราะโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านั้นเกิดได้ยากมาก Decoder Plus ถอดรหัสพลังตัวเลขจะถูกเปิดเผยเพื่อสร้างแรงดึงดูดความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับทุกคนที่ได้อ่าน แถมฟรีสำหรับท่านที่สั่งซื้อออนไลน์ทุกช่องทางจะได้ยันต์พลังตัวเลข King of Number ต้นตำรับ 919 151 595 ไปเลย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Line @decoder Shop ราคาเพียง 350 บาท รวมค่าจัดส่งของมีจำนวนจำกัดซื้อก่อน มีสิทธิ์ก่อน